ฮัลโหลครับวิลเลียมขอให้ปีนี้มีความสุขมากๆนะครับ Happy Birthday นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับผม งานเยอะๆนะจ๊ะไว้เจอกัน บ๊ายบาย
Hey, what's up William? Happy birthday นะครับผม มีความสุขมากๆเลยนะครับผมแล้วโหแบบร้องเพลงสุดยอดมากก็ร้องเพลงสุดยอดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับผมก็อยากได้อะไรในปีนี้ หรือว่าอยากได้อะไรในชีวิตนี้ ก็ขอให้สมหวังนะจ๊ะ Love you bro.
Happy Birthday นะครับน้องวิลเลียม ก็ขอให้น้องดังๆ ปังๆ นะครับ แล้วถ้ามีโอกาสก็มาสอนพี่ร้องเพลงได้นะ ไปเรียนกับครูกิตก็มาเจอกันได้นะครับ มาจอยกันได้ Happy Birthday นะครับน้องวิลเลียม
สุขสันต์วันเกิดนะครับผมน้องวิลเลียมนะครับผมก็วันเกิดปีนี้เนี่ยขอให้เฮงๆปังๆรวยๆโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็ขอให้น้องเนี่ยมีเพลงออกมาเรื่อยๆให้ทุกคนได้รับฟังเสียงเพราะๆของน้องไปเรื่อยๆเลยนะครับผม แล้วก็ขอให้เพลงภาพสุดท้ายนะครับผมยอดวิวเนี่ยทะลุแบบโอ้ห้าสิบล้านวิวไปเลยร้อยล้านวิวไปเลยนะครับผมสุขสันต์วันเกิดนะครับ
ก็ Happy Birthday นะวิลเลียมวันเกิดขอให้มีความสุขมากๆ งานปังๆ แล้วก็เพลงปังๆ มากๆ ชอบเพลงมากฟังอยู่
Happy Birthday ครับ น้องวิลเลียม LYKN นะครับผมขอให้มีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกอย่างเลยนะครับ แต่จริงๆคือน้องเป็นคนที่เก่งมากๆ เก่งมากๆอยู่แล้วนะครับผมเรื่องการร้องเรื่องการโอ้โหครบสมบูรณ์จบในตัวน้องเลย เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรจะอวยพรเลยนะครับ ก็ขอให้อ่าเป็นที่รักของแฟนๆแบบนี้ตลอดไปนะครับผมขอให้มีคนรักมีคนรู้จักน้องค้นพบน้องได้แล้วนะครับ เยอะมากขึ้นไปทุกวันนะครับผมวิลเลียมต้อง mass ได้แล้วนะครับ ก็ขอให้อ่าได้ผลงานที่ท้าทายต่อๆไปนะครับผมมีเพลงเพราะๆออกมาให้พวกพี่ๆฟังเยอะๆนะครับ support เสมอครับผม
Happy Birthday วิลเลียม เย้ ขอให้วิลเลียมโด่งดังโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะ มิวคิดถึงวิลเลียมและเพื่อนๆทุกคนมาก ขอให้วิลเลียมมีความสุขในปีนี้นะครับ งานเยอะๆ และก็อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนให้ตัวเองด้วยเด้อ มีความสุขมากๆครับ
Happy Birthday นะวิลเลียมก็เป็นวันเกิดอีกปีนึงแล้ว เราก็รู้จักกันมาหนึ่งปีแล้วเนาะก็อยากจะบอกว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้วิลเลียมเก่งขึ้นมาก แบบพร้อมก็เห็นพัฒนาการของวิลเลียมมาเสมออะไรเงี้ยแบบ คือจากตอนแรกที่อาจจะเต้นไม่เก่งเท่าตอนนี้อะไรเงี้ยคือวิลเลียมเป็นคนที่ตั้งใจมากอยากจะรู้ว่าแบบมีคนรักวิลเลียมเยอะมาก แล้วก็มีแฟนคลับที่จะคอย support วิลเลียมเยอะมากๆก็อย่างน้อยก็มีพร้อมคนหนึ่งที่จะคอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้วิลเลียมเสมอ ไม่ว่าในอนาคตจะมีผลงานอะไรออกมา ก็ขอให้เป็นที่รักของแฟนคลับ แล้วก็ขอให้ทำให้เต็มที่ แล้วก็เก่งๆขึ้นไปดังๆ ปังๆ เปรี้ยงๆ ขึ้นไปอีก แล้วก็ไว้เราเจอกันรักนะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย
Happy Birthday นะครับน้องชายก็ขอให้ปีนี้นะเป็นปีที่ดีของน้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพชีวิต ขอให้ทุกอย่างน้องแบบว่าดีขึ้นไปเรื่อยๆเลย แล้วก็ขอให้น้องรายล้อมรายล้อมไปด้วยคนที่รักน้องแบบนี้แบบเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ ก็พี่ก็จะ support น้องอยู่ตรงนี้เสมอ แล้วก็คิดถึงมากๆ ไม่มีคนเรียกพี่กองมือเดียว เอ้ยพี่เดียวมือกองมาแทบจะเกือบปีแหละ ก็ยังไงก็ไว้มีโอกาสไว้เจอกันนะ คิดถึงมากๆ Happy Birthday ครับ
สวัสดีครับ ดามือเบสบรอกโคลี่ครับ มาอัดคลิปสั้นๆบอก Happy Birthday แล้วก็อวยพรพี่วิลเลียมครับ ก็อยากให้พี่วิลเลียมมีความสุขเยอะๆ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมทำอะไรก็ดีหมด ครับผมก็ว่างๆก็แวะมาเยี่ยมกันบ้างครับ ครับผม สวัสดีครับ
Happy Birthday ครับเพื่อน ขอให้เพื่อนมีความสุขมาก ๆ เลยนะครับในปีนี้ คิดอะไรก็สมหวังดังปรารถนาเลย ปีที่แล้วมึงก็ดังอยู่แล้วอ่ะ ขอให้ปีนี้มึงดัง ดังเรื่อยๆ ดัง จนถึงมึงอยู่จุดสูงสุดในชีวิตมึงเลยนะ ดีใจมากที่ได้รู้จักมึง เป็นเพื่อนได้ร่วมงานกันอะไรกัน เออ แล้วเกิดมีงานมึงก็เรียกกูได้นะเว้ย กูพร้อมรอที่จะทำงานกับมึงเสมอ ทำงานกับมึงรู้สึก happy happy สัสๆเลยอะอืม ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรพูดเยอะมาก Happy Birthday ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสุดหล่อ ก็ขอให้ปีนี้เป็นอายุ สิบเก้า ของวิลเลียมที่มีความสุขนะ ขอให้มีคนรักเยอะๆ ขอให้เพลงดังๆ ดังทุกเพลงเลย เกิน สิบ ล้านวิวทุกเพลง ขอให้มีแต่คนรัก เอ้ยพูดไปหรือยังนะ พูดอีกรอบแล้วกัน ขอให้มีแต่คนรัก ขอให้มีงานเยอะๆ แล้วก็เป็นงานเยอะที่แบบไม่เหนื่อย แล้วก็อะไรอีกดี ไม่รู้จะพูดอะไร แล้วก็รักและ support เสมอนะ
สวัสดีครับ นายจักรพัฒน์แก้วพันพงศ์นะครับ หมายเลขนักศึกษาจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่อยู่ห้องที่ สิบสอง นะครับ รูมเมทของคุณชานิเกียวบำรุงนะครับ ขอให้มีความสุขในวันเกิดนะครับ แล้วก็ขอร้องให้ร้องไฮโน้ตได้ถึงประมาณ F นะครับ ไม่ก็ F sharp ไปเลยนะครับ เอาให้สุดไปเลยนะครับ แล้วก็ทำอะไรก็ได้อย่างที่หวังนะครับ ใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมออกรถพอชมารับเพื่อนไปขับเล่นด้วยนะครับ ได้ครับ โชคดีครับคุณจักรพัฒน์แก้วพันพงศ์ น้องวิลเลียม ลูกพ่อเอ๊ะ ลูกแม่เอ๊ะ เด็กหาดใหญ่ สวัสดีครับ
Happy Birthday นะวิลเลียม ก็ขอให้วันเกิดปีนี้เป็นปีที่ดีของวิลเลียมนะครับ ขอให้น้องมีความสุขมากๆในปีนี้ ไม่ว่าจะมีเรื่องดีหรือไม่ดีที่ผ่านเข้ามาก็ขอให้น้องผ่านไปได้นะครับ ก็ขอให้ปีนี้มีแต่คนรักวิลเลียมเยอะๆขอให้คนได้ฟังเสียงวิลเลียมร้องเพลงเยอะ เพราะว่าวิลเลียมร้องเพลงได้สุดยอดมากแล้วมันเป็นสิ่งที่ inspire พี่มาก ก็ขอให้น้องทำสิ่งที่น้องชอบต่อไปเรื่อยๆ มีความสุขกับงานที่ได้ทำในทุกๆวันนะครับ แล้วก็ มีอะไรไม่สบายใจหรือว่าอยากปรึกษาอะไรก็มาถามพี่ได้เสมอ Love you bro.
Oh my god. Oh my god. Oh my god.
วันเกิดปีที่ สิบเก้า แล้วขอให้พี่วิลเลียมมีความสุขมากๆนะครับน้องเลโก้คนนี้ก็อยากให้พี่วิลเลียมนะครับประสบความสำเร็จในปีนี้มากๆเลยนะครับขอให้เป็นปีทองของพี่ที่พี่ได้ทำในสิ่งที่พี่อยากทำหลายๆอย่างนะครับขอให้งานการปังๆเวอร์มีแต่คนรักมากมายอย่าลืมรักน้องนะครับ
พี่วิลเลียมก็พี่วิลเลียมนะครับเป็นคนที่ เหมาะสมกับการอยู่ค่ายนี้มากนะครับขอให้พี่วิลเลียมกับการอยู่ค่ายนี้เป็นสิ่งที่ถูก
ถูก
ต้องแล้วก็ได้ทำสิ่งที่อยากทำไปนานๆนะครับ หวังว่าจะได้อยู่ Happy Birthday ไปเรื่อยๆนะครับ เจอกันนะครับ
ครับนอกถ่ายคลิปอยู่ ครับผมก็นอกเหนือจากเอ่อขอให้คนมารักพี่เยอะๆนะครับผมก็ขอให้พี่รัก คนอื่นเยอะๆเหมือนกันนะครับ เลิกซึนได้แล้ว
ครับผมก็ Happy Birthday ย้อนหลังนะครับน้องวิลเลียมสุดหล่อนะครับผมก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะครับผมปังๆ เสียงเพราะแล้วก็เพราะขึ้นไปอีกนะครับผมเพลง ดังๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพสุดท้ายหรือว่าวง LYKN ด้วยนะครับ ครับผมก็มีความสุขมากๆนะครับผมมีอะไรก็บอกกันได้รักน้องวิลเลียมเสมอมาสปาเกสปรินสเปียร์สปอชแคสปา
อายุสิบเก้าปีครั้งแรก ถ้าไม่มีหนังสือที่ไหน สอนวิธีการใช้ชีวิตสิบเก้าให้มันคุ้มค่านี่ มาถามนี่ได้เพราะอายุสิบเก้าของนี่ค่อนข้างจะโชกโชน ไม่อยากจะโม้เดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาว แต่ก็ อะไร ขอให้วิลเลียมมีความสุขมากๆเพราะว่า วิลเลียมเป็นรอยยิ้มของทุกคน แต่ก็อยากให้วิลเลียมไม่ลืมที่จะ มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็สิ่งที่ตัวเองชอบด้วยแบบว่า <coughs> ไม่ลืมว่าทำไมถึงมายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็อยากให้วิลเลียมมีความสุข ทุกวันในการทำงานหรือว่าใช้ชีวิตกับพี่ๆทุกคนแล้วก็ คนในครอบครัว โอ้โห <coughs> คำอวยพรที่คมมากนี่อยากกินไก่ทอดหาดใหญ่ไปหามาให้ด้วย ไว้เจอกันสุดหล่อ
สวัสดีครับทอมนะครับก็ ขอฝากเป็นคลิปนี้นะครับ Happy Birthday ให้กับน้องวิลเลียมนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ มีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็มีเรื่องที่ทำให้ยิ้มได้ทุกวัน มีแต่คนรักเยอะๆ แฟนคลับเยอะๆนะครับผม แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ประสบความสำเร็จกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็จะติดตามด้วยนะครับผม Happy Birthday ครับ